รายการเปิดฟ้ากว้างของกองทัพอากาศ
ขอต้อนรับทุกๆท่านอย่างฉันมิตร เราผลิตรายการดีมีสีสัน ฟังเพลิดเพลินได้ความรู้ควบคู่กัน สารพันสรรหามาเล่าให้ฟัง รายการเราทอห่างไกลโลก บริโภคข่าวสารดีที่พร้อมพรั่ง รวมสาระนานามาให้ฟัง เสริมพลังกายจิตพิชิตโรคา มีธรรมะควบคู่รู้อย่างจิต มีแง่คิดจากนิทานให้คุณหนู ทั้งสัมภาษณ์คุณหมอรอฟังดู มีช่วงหนูขอบอกออกฮาเฮ โดยพูดคุยสื่อสารผ่านเสียงใส จากสุดใจผู้จัดสาวพราวเสน่ห์ ผลิตโดยวพอ.มิลังเล ปรบมือเฮมาพร้อมพรั่งฟังรายการ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเพลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะปีปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะปีปะไร
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันถึงเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลมเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพริ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนาง ฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้ลม ขอนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามทรงห่มสบาย
ขอนางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามทรงห่มสบาย
เราผู้อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายย้อนซ้ายย้ายขวาเพลินกลายคนทันเราควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุก สิเธอถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเธอถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทอห่างไกลโรคค่ะ
วันนี้ดิฉันนาวากาศตรีหญิงสุดใจชาประเสริฐและนาวากาศโทหญิงดร.ภัทรพรภัทรโยธินเราทั้งสองคนรับหน้าที่นำสาระสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีค่ะน้องพันธุ์น้องพันธุ์คะฟังเพลงเริ่มต้นรายการของเราแล้วก็ย้ำเตือนว่านะคะว่า ในวันนี้ก็กำลังเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์รับขวัญวันปีใหม่ไทยของเราแล้วนะคะแม่เป็นคนไทยนี้ดีหนักหนานะคะน้องพันธุ์เพราะอะไรทราบไหมคะ
เดาใจพี่หน่อยได้เลยค่ะว่าทำไมจะไม่ดีล่ะคะทั้งปีใหม่ฝรั่งจีนไทยพี่ไทยก็พร้อมจะร่วมสนุกนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็มีน้ำใจค่ะพี่หน่อย
จริงด้วยค่ะน้องพันธุ์ข้อนี้ก็ต้องยอมรับนะคะพูดแล้วพี่ก็นึกถึงเพลงชาติของเราด้วยนะคะน้องพันธุ์ว่าไทยนี้รักสงบแน่เพราะโดยพื้นฐานแล้วคนไทยเป็นคนใจดีรักความสุขความสนุกสนานแต่
แหมพี่หน่อยชอบมีแต่อยู่เรื่อยเวลามีแต่เนี่ยมักจะไม่ค่อยดีนะคะพี่หน่อย
ก็สักนิดนึงนะคะในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะน้องพันธุ์แต่ของพี่ก็คือเรามักคิดแต่ความสุขแล้วก็ความสนุกสนานทำให้คนอื่นมองเราได้ว่าเราไม่ค่อยเอาจริงเอาจังอะไรกับอะไรทุกเรื่องค่ะ เรื่องนี้นับเป็นจุดอ่อนที่หลายๆคนเขากำลังจ้องมองที่จะเข้ามาบ้านเมืองเราจะจับจุดอ่อนของเราได้นะคะน้องพันธุ์
จริงด้วยค่ะพี่หน่อยเราชอบสบายสนุกไม่จริงจังชอบของแจกของแถมค่ะพี่หน่อยไม่ชอบความลำบาก
ค่ะ
เวลาเขาแถมแจกอะไรนะเรามักจะลืมมองว่าประเทศของเรากำลังตกอยู่ในความเจริญหรือว่าเสื่อมถอยลงหรือเปล่าเพราะว่าเราชอบได้ชอบสนุก
อืม
ชอบสุขแล้วก็ไม่ค่อยมีความอดทน
อืม ติดสุข ค่ะ
ใช่และการทำงานและการดูแลของประเทศชาติของเราอย่างแท้จริง
นั่นแหละค่ะตรงนี้นะคะน่าจะประมาณนั้นเลยนะคะก็อย่าลืมคำสอนของพระพุทธองค์นะคะที่บอกว่ามัชฌิมาปฏิปทาค่ะทางสายกลางคือเราต้องสุขแล้วก็สนุกสนานแบบพอดีพอควร แล้วก็เหมือนไปชาร์จแบตเตอรี่นะคะน้องพาน
ค่ะ
หลังจากที่เทศกาลสงกรานต์ผ่านไปก็ต้องตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อหาเลี้ยงตนเองแล้วก็สร้างสรรค์ให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าสืบไปค่ะ
ใช่ค่ะพี่หน่อยตอนนี้ถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะวันปีใหม่ไทยก็เป็นเวลาที่เราพักผ่อนหลายวันเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็ควรหันกลับมามองครอบครัววงศาคณาญาติของเราบ้างไปทำงานห่างบ้านห่างเมืองนะคะไม่ได้เจอกันก็ได้แต่แสดงความคิดถึงตามประสาคนไทยนะคะ แล้วเทศกาลนี้ค่ะเราก็มักจะมีของฝากติดไม้ติดมือนะคะแต่ว่าอย่าติดจนเกินไปนะคะถึงต้องขั้นกู้หนี้ยืมสินนะคะให้แต่พอประมาณไม่ต้องแข่งขันกับใครดีที่สุดค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องพันธุ์มีน้อยก็ให้น้อยนะคะมีคนสอนว่าน้ำใจไม่ใช่น้ำจิ้มค่ะ
ค่ะ
แต่ให้เยอะ แล้วก็ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินใครเดือดร้อน
เรา
เราเองกว่าจะใช้หนี้หมดก็จะย้อนกลับเข้าเทศกาลอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีแต่แย่กับแย่เราก็ต้องมีสติรู้ทันปัญญารู้คิดนะคะเราต้องปลุกกระแสวัฒนธรรมเก่ารื้อฟื้นขึ้นมา แข่งกันดีแข่งกันเก่งวงเล็บเรียนเก่งนะคะไม่ต้องเก่งแบบนักเลงนะคะอย่างนั้นไม่เอานะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่หน่อยอย่าแข่งกันรวยเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีรถขับค่ะแต่บางคนนะคะมีรถคันแรกขับ ถึงขั้นมีหนี้จนต้องนอนไม่หลับนะคะถือว่า
ค่ะ
จนกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ที่ไม่ต้องใช้หนี้แถมตอนนี้ค่ะพี่หน่อย
ค่ะ
น้ำมันก็แพงนะไม่มีลดเลยอ่ะน้องพันอยากจะรู้นักว่าจะให้รออีกนานแค่ไหนน้ำมันจะถึง30 บาทต่อลิตร
ค่ะก็คงรอไปอีกนานแสนนาน <laughs> ใช่นะคะน้องพันธุ์ดังนั้นก็ให้สมกับเป็นลูกของพ่อหลวงของเรานะคะต้องท่องไว้ว่าพอดีพอควรพอประมาณที่โบราณสอนเอาไว้ว่ามีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานคือจะยากจนไปอีกนานค่ะน้องพันธุ์
ค่ะ ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็ขอแสดงความรักความปรารถนาดีและความห่วงใยกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะจากใจจริงเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยๆค่ะเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ก็เวียนมาครบแล้วรอบนี้ปีพุทธศักราช 2556 พี่หน่อยมีข้อมูลอะไรมาฝากบ้างคะ
ค่ะเราสองคนกับทีมงานก็ขอแสดงความปรารถนาดีและห่วงใยอย่างจริงใจนะคะค่ะข้อมูลสงกรานต์ก็คือวันมหาสงกรานต์ตรงกับวันอาทิตย์ที่14เมษายน นะคะเวลา 1:58 น48 วินาทีค่ะ
ค่ะ
และตรงกับเวลา 2:16 นแล้วก็48 วินาทีตามเวลามาตรฐานของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันจันทรคติก็คือวันเสาร์ขึ้น3ค่ำเดือน5ปีมะเส็งค่ะ
ค่ะซึ่งนางสงกรานต์นามว่ามโหธระเทวีนะคะทรงพาหุรัตทัดดอกสามหาวนะคะก็คือผักตบชวา อาภรณ์แก้ว นินรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย หัตถ์ขวาทรงจักรหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลนะคะ เสด็จไสยาสน์หลับพระเนตร นอนหลับตานั่นเองค่ะ มาเหนือหลัง
ค่ะ
นกยูง นะคะ
มายุราแปลว่านกยูง
ค่ะ ซึ่งเป็นพาหะนะคะ
พาหนะ ค่ะแล้วเกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ วันศุกร์นะคะเป็นวันอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกนะคะ600หา น่าจะเป็นหาฝนนะคะ <laughs> ค่ะตกในเขาจักรวาล240หาตกในป่าหิมพานต์180หาและตกในมหาสมุทร120หาตกในโลกมนุษย์เพียง60หาเท่านั้นเองนั่นก็แสดงว่าตกในโลกมนุษย์ไม่มากนักแล้วก็มีเกณฑ์ธาราที่คุณคืออาโปคือธาตุน้ำน้ำมากน้ำท่วม เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีมะเสงนาคให้น้ำนาคราชให้น้ำ1ตัวค่ะทำนายว่าฝนต้นปีจะมากกลางปีจะงามและปลายปีจะน้อยนะคะเกณฑ์ธัญญาหารชื่อปาปะ ข้าวกล้าในไร่นาจะได้1ส่วนเสีย10ส่วนค่ะน้องพันธุ์นั่นก็คือเสียมากกว่าได้นะคะ คนทั้งหลายก็จะตกทุกข์ได้ยากลำบากยากแค้นพร้อมกับกันดารอาหารนั่นเองอันนี้ก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นความรู้ด้านมโหราศาสตร์ไทยนะคะที่มีอยู่คู่บ้านคู่เมืองก็ฟังไว้ประดับความรู้นะคะ
ด้านโหราศาสตร์
แล้วก็เป็นการตัดสินใจของพวกเราด้วย จริงเท็จประการใดนะคะ ก็ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมโดยรอบของบ้านเมืองของเราให้ครบถ้วนค่ะ ปีนี้น้ำน้อยนะคะ
ค่ะ
ภักษาหารจะได้แค่ไหนก็ต้องคิดนะคะ แล้วก็ต้องดูกันให้ต่อดูกันต่อไปนะคะว่าสงกรานต์นี้มีความหมายว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ดีมากเลยค่ะที่ถามตรงนี้นะคะเพราะว่าเด็กๆสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจความหมายกันนะบางทีแปลว่าสงกรานต์แปลว่าสาดน้ำค่ะน้องพันธุ์นั่นก็สะท้อนถึงความไม่ใส่ใจในความหมายของคำแต่ละคำที่โบราณเขา เขียนไว้หรือบัญญัติไว้นะคะ สงกรานต์นั้นเป็นคำ ภาษาสันสกฤตค่ะแปลว่าผ่านหรือเคลื่อนย้ายเข้าไป ในที่นี้หมายถึงวันที่พระอาทิตย์นั้นผ่านหรือเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนนะคะซึ่งจริงๆแล้วการผ่านหรือเคลื่อนย้ายนั้นมีประจำทุกเดือนค่ะน้องพันธุ์แต่มีความพิเศษยังไงคะน้องพันธุ์ในวันสงกรานต์ของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเป็นวันและเวลาที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสูงนะคะ ตามภาษาโหรแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน5 เราก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษที่เราเรียกวันมหาสงกรานต์ด้วยถือว่าเป็นวันและเวลาที่ตั้งต้นสู่ปีใหม่ค่ะ แล้วก็เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ ตามการคำนวณของโหรผู้รู้ทางโหราศาสตร์ค่ะพี่หน่อย
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะมีความหมายอย่างลึกซึ้งและองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะคะในปีพุทธศักราช 2432 ได้กำหนดให้ใช้วันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 1 เมษายนนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรื่อยมานะคะ เพราะ สาเหตุนี้เองนะคะ ด้วยความสอดคล้องกับ ธรรมเนียมโบราณ ถึงแม้ไม่ตรงก็มีการกำหนดตามวันสุริยคติที่แน่นอนตายตัวก็คือเอาวันที่ 1 เมษายนนั้นเป็นหลักนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะปีพุทธศักราช 2556 เขาก็มี 11 ข้อนะคะพี่หน่อยที่ เราไม่ควรจะฝ่าฝืนนะคะอย่างเช่นห้ามซื้อและขายสินค้าบนไหลทางห้ามเปิดเครื่องเสียงห้ามรถกระบะบรรทุกถังน้ำนะคะซึ่งเราเคยทำว่าเรามีศาสตร์นะคะบนท้องถนนแล้วก็ห้ามนั่งหรือยืนบนหลังรถกระบะเพื่อเล่นน้ำสงกรานต์ห้ามเล่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงห้ามปาน้ำแข็งใส่กันห้ามทำอนาจารนะคะผู้หญิงแล้วก็ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่เล่นน้ำสาธารณะค่ะพี่หน่อย
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นยังห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนรถค่ะ อันนี้รวมทั้งคนขับและคนนั่งด้วยเลยนะคะพบว่าถ้าพบแล้วก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะรวมทั้งห้ามเล่นแป้ง หากพบก็จะมีการตักเตือนแต่ผู้จำหน่ายแป้งจะมีการลงโทษปรับนะคะไม่เกิน 2,000 บาท แล้วก็สุดท้ายก็คือห้ามเมาแล้วขับเป็นยังไงบ้างคะดีไหมคะน้องพันธุ์
ดีสิคะบางคนไม่ชอบนะแต่น้องพันในฐานะที่อยู่ในทีมสุขภาพน้องพันก็เห็นด้วยเพราะว่าอุบัติเหตุนะคะที่ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนนะไม่เมาก็เล่นสงกรานต์ได้อย่างสนุกและมีสติไม่ตายก็ไม่พิการ เพราะว่า
ค่ะ
พิการแล้วก็ต้องเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติด้วย
ค่ะนั่นแหละค่ะบ้านเมืองก็ต้องมีกฎกติกามารยาทนะคะเขาออกกฎหมายมาเพื่อให้คนส่วนรวมอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะคะก็ต้องช่วยกันอดทนแล้วก็ช่วยกันรักษากฎด้วยให้คนทั่วโลกเขาล่ำลือว่าคนไทยนั้นทำอะไรมีวินัยคือไทยแท้ค่ะนะปีใหม่นั้นลองเปลี่ยนทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะน้องพันธุ์
ค่ะใช่แล้วค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
กลับบ้านแล้ว หยุดยาวละเนอ รถกระบะรถเก๋งรถทัวร์รถไฟเครื่องบิน10 ล้อมอเตอร์ไซค์ไปอีสานไปเหนือไปกลางลงใต้ Go home holiday ก็ bye bye อันตรายอันตราย ตำรวจทางหลวงทั้งปรับพี่ก็เดี๋ยวก่อน พักผ่อนนอนหลับคอยระวังให้ดีทั้งไปทั้งกลับบ้านละเนอ หยุดยาวละเนอ ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านเกิดไปหาพ่อแม่คือถิ่นกำเนิดไปเล่นสาดน้ำกันให้มาระเบิดน้องกาน้องร้อนมาเปียกปอนกันเถอะถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านเกิดกลับไปกินกับข้าวที่บ้านเรากันเถอะนี่เราไปถึงเล่นให้อารมณ์มันสาตลอดสาตลอดให้ความสุขมันเลิศ กลับไปเจอเพื่อนฝูง เอามีลูกไปแล้ว รถน้ำดำหัวผู้แก่ผู้เฒ่ามาเฮมาหาไม่ได้มานั่งเศร้าอากาศมันร้อน ให้มันชุ่มให้มันชื้นถึงข้างในไอ้ทุยไอ้ด่างเจอเราก็ดีใจเอาเปียกเอาเปียกมัวแห้งอยู่ทำไมกลับบ้าน หยุดยาวละเนอ ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านเกิดไปหาพ่อแม่คือถิ่นกำเนิดไปเล่นสาดน้ำกันให้มาระเบิดน้องกาน้องร้อนมาเปียกปอนกันเถอะถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านเกิดไปกินกับข้าวที่บ้านเรากันเถอะนี่เราไปถึงเล่นให้อารมณ์มันสาตลอดสาตลอดให้ความสุขมันเลิศ
จะไปไหนไปกัน บอกได้เลยไม่เคยขัดใจจะชวนผมไปทำอะไรขอให้พี่บอกมา แค่เป็นเรื่องที่ดีได้เต็มที่ไม่มีปัญหาจะทำตามพี่ด้วยศรัทธาถ้านำพาไปทางที่ดีแต่ขอเรื่องเดียวได้ไหมเพี ไม่จำเป็นต้องมีของที่มันมึนเมา รักผมจริงต้องไม่ชวนผมเมา หวังว่าพี่ก็คงไม่ว่ากัน แค่พี่มีน้ำใจ ฉุดดึงผมไม่เดินผิดทางไม่ทำให้ชีวิตเลือนลางพร้อมให้พี่นำไป เพียงแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องน้ำสาบานอะไรมันก็ซึมเข้าไปข้างในติดหัวใจไม่มีวันลืมแต่ขอเรื่องเดียวได้ไหมพี่ ไม่จำเป็นต้องมีของที่มันมึนเมา รักผมจริงต้องไม่ชวนผมเมา หวังว่าพี่ก็คงไม่ว่ากัน แต่ขอเรื่องเดียวได้ไหมพี่ ไม่จำเป็นต้องมีของที่มันมึนเมา รักผมจริงต้องไม่ชวนผมเมา หวังว่าพี่ก็คงไม่ว่ากัน แต่ขอเรื่องเดียวได้ไหมพี่ ไม่จำเป็นต้องมีของที่มันมึนเมา รักผมจริงต้องไม่ชวนผมเมา หวังว่าพี่ก็คงไม่ว่ากัน
ค่ะ ก็ชวนให้กลับถึงบ้านเกิดเพื่อให้เกิดความสุขสนานและความสุขในครอบครัวนะคะ โดยไม่ต้องมึนเมาก็สุขได้นะคะน้องพันธุ์
ค่ะพี่หน่อย
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็มีเหตุการณ์เศร้าสลด ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อวันที่ 3 เมษายน คุณแม่น้องเอ๋ยนะคะ อายุ 3 ขวบ นักเรียนอนุบาล 1 เท่านั้นเองส่งลูกสาวขึ้นรถตู้ โรงเรียนแล้วก็ไปเรียนตามปกติ ต่อมาทราบว่าลูกสาวหมดสติ แล้วก็คุณครูนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะคุณแม่ก็เลยนำไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพ คุณแม่ก็แจ้งความนะคะ เหตุเพราะว่าคุณครูลืมลูกสาวของตนไว้ในรถตู้ค่ะ แล้วหลับตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ จึงทราบว่าลืมเด็กไว้ในรถตู้ค่ะ
ค่ะเรื่องอย่างนี้เศร้านะคะพี่หน่อยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คงแทบจะใจขาดนะคะ
ค่ะ
ในช่วงแรกนะคะที่เด็กนำส่งโรงพยาบาลก็จะมีอาการ ก็คือไม่รู้สึกตัวสมองบวมชักเกร็งค่ะแล้วก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ของโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะพอต่อมานะคะก็ทราบว่าเสียชีวิตลงไปอย่างสงบนะคะเรื่องอย่างนี้นะคะอย่าให้เกิดกับลูกหลานของใครเลยก็เห็นใจนะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูค่ะซึ่งเชื่อว่าไม่อยากจะให้เกิดเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะเราทั้งสองคนและทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านด้วยนะคะ น้องพันธุ์คะเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายในชีวิตนะคะ ยังไม่พอนะคะคุณแม่ของคุณครูที่ขับรถนั้นเครียดมากค่ะน้องพันธุ์
ค่ะ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกของตัวเองที่ทำให้น้องเกิดขึ้นกับน้องเอ๋ยนะคะ
ค่ะ
ก็เครียดมากเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตลงตามไปด้วยค่ะจริงๆเสียชีวิตก่อนน้องเอ๋ยอีกนะคะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็อยากเตือนท่านผู้ฟังทุกท่านว่าบทเรียนบางอย่างนั้นแลกมาด้วยน้ำตาและชีวิตค่ะอย่าให้เกิดซ้ำซากครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะคะ
ค่ะดังนั้นนะคะทุกครั้งที่นั่งรถนะคะแล้วก็มีเด็กเล็กมาด้วยนะคะก็ควรจะตรวจสอบให้รอบคอบนะคะว่าเด็กๆน่ะคือเด็กเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะแล้วก็ยิ่งตอนนี้ตรงกับวันสงกรานต์ด้วยหลายๆท่านนะคะก็คงจะพาลูกหลานนะคะไปต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะไปที่ไหนไกลๆนะคะบางทีอากาศร้อนขับรถก็เพลียท่านอาจจะจอดรถนอนพักสักครู่บางคนนะอาจจะเปิดแอร์ในรถแล้วก็หลับไปบางท่านก็อาจจะลืมนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปจากการสูดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะจากอากาศที่เราหายใจออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ท่านเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะกรณีของน้องเอ๋ยนั้นคาดว่าคงจะขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานนะคะแต่กรณีจอดรถ เปิดแอร์แล้วก็ปิดกระจกอาจตายได้จากที่ว่าติดเครื่องยนต์แล้วก็ ทิ้งไว้เนี่ยแล้วไอเสียจากแอร์เนี่ยนะคะจากเครื่องยนต์เนี่ย บางอย่างก็จะถูกลมพัดลมของแอร์เนี่ยนะคะดูดเข้าไปในห้องโดยสารนะคะทีนี้ถ้าไอเสียเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นแล้วเรายังรู้สึกตัวอยู่ก็จะรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งก็จะเตือนว่ามันเกิดอันตรายขึ้นกับร่างกายของเราแล้วแต่บางทีเจ้าก๊าซพิษนั้น ค่อยๆซึมเข้ามาในทีละนิดทีละนิดค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรานอนหลับเราก็ไม่รู้สึกตัวนะคะก็สูดคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาจจะตายโดยไม่รู้สึกตัวค่ะน้องพันธุ์
ค่ะแล้วถึงแม้ว่าในรถบางรุ่นพี่หน่อยเขาอาจจะมีการติดตั้งตัวดักท่อไอเสียนะคะ
ค่ะ
ของ
ห้องโดยสารค่ะ
ก็คือใช่ค่ะเพื่อป้องกันคนในรถนะคะนอนหลับเป็นเวลานานแล้วก็ไม่รู้สึกตัวเป็นเครื่องเตือนเพื่อให้เราปลอดภัยแต่บางทีนะคะโอกาสที่ไอเสียจะรั่วซึมเข้ามาในรถก็ยังมีอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะหลายท่านอาจจะเคยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนั่งอยู่ในรถนานๆถึงได้ปวดหัวนะคะ
ค่ะ
เวลาขับรถหรือว่าเวลาการจราจรติดขัดค่ะพี่หน่อยเราก็จะรู้สึกปวดหัวนั่นแหละค่ะอาการนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นั่นคือท่านกำลังสูดดมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง
นั่นแหละค่ะซึ่งอาการก็จะมีได้แก่การระคายเคืองปวดศีรษะเสื่องซึมเคลิบเคลิ้ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลับแล้วหลับลึกเลยค่ะอาจจะมีสั่นกระตุกหายใจติดขัดหมดสติไม่รู้สึกตัวแล้วก็หัวใจเต้นผิดปกติได้รวมทั้งก็จะมีโอกาสขาดออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนที่สำคัญที่สุดในร่างกายก็คือสมองและอวัยวะอื่นๆก็จะเสียชีวิตลงได้ในที่สุดค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะในช่วงเทศกาลการใช้รถใช้ถนนนะคะท่านอาจจะรู้สึกว่าอ่อนเพลียเหนื่อยล้าหรือบางท่านเมานะพี่หน่อย
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ควรจะขับรถเพราะว่าเกิดอันตรายได้อย่างน้อยนะถ้ามีอาการเพลียมากๆนะคะท่านก็อาจจะจอดรถนอนพักสักครู่ประมาณสัก 30-40 นาทีค่ะพี่หน่อยคะวันนี้มีคำแนะนำไหมเวลาเราขับรถนานๆ
ค่ะถ้าเพลียขับไม่ไหวง่วงนอนนอนดีกว่า นะแต่ก็ต้องหาที่ที่เหมาะสมค่ะเมื่อเริ่มรู้สึกง่วงก็พยายามหาที่เหมาะสมในการจอดรถนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นสถานีบริการก็ยิ่งดีนะคะหรือไม่ก็พยายามหาจุดที่เป็นชุมชนหรือป้อมตำรวจทางหลวงก็ยิ่งดีนะคะ ให้ไม่มีแสงสลัวให้มีแสงสลัวๆ ดีกว่าไม่มีนะคะเพราะว่าอาจจะมีโจรไปปล้นท่านก็ได้นะคะอันที่สองก็คือควรจะดับเครื่องยนต์ค่ะเมื่อจอดแล้วดับเครื่องยนต์ทันที
ค่ะ ค่ะ
และแม้จะเริ่มรู้สึกอึดอัดบ้างแต่ก็ให้แง้มกระจกสัก 2-3 เซนเพื่อระบายอากาศแล้วก็รับลมจากภายนอกค่ะ
ค่ะแล้วก็ควรปรับเบาะนะคะเอนเบาะให้นอนในท่าที่สบายนะคะเมื่อปรับนอนแล้วก็นอนเพียงพอแล้ว ท่านก็จะหายจากการเมื่อยล้าได้ค่ะพี่หน่อย
ค่ะหรือถ้าสมมุติว่าอยากจะเปิดก็ให้เปิดพัดลมแอร์ก็จะช่วยให้หลับได้นะคะโดยการบิดกุญแจไปที่จังหวะ on นะคะเพื่อให้ระบบไฟฟ้าทำงานแล้วก็เปิดสวิตช์แอร์ โดยหาปุ่มที่เรียกที่เขียนว่า A ทับ C อะค่ะซึ่งก็จะเป็นลูกศรชี้ให้นำอากาศเข้าสู่ตัวรถด้วยซึ่งจะเป็นพัดลมแอร์ไม่ใช่เปิดแอร์นะคะนั่นก็จะทำให้มีอากาศหมุนเวียนเข้าสู่ห้องโดยสารแม้จะไม่ใช่แอร์ที่เย็นฉ่ำแต่ก็พอทำให้เราหลับสบายได้มีอากาศที่เย็นพอสมควรนะคะบางคนกลัวแบตหมดค่ะน้องพันธุ์
ค่ะ
แค่20 นาที 20-30 นาทีเนี่ยก็ไม่ทำให้แบตเตอรี่หมดไปได้นะคะเพราะอยู่ได้ถึง 3-4 ชั่วโมงนะคะเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองสักเล็กน้อยพร้อมแล้วก็ขับรถต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่หน่อยอย่าลืมนะคะรถไม่ได้เป็นโรงแรมเคลื่อนที่นะคะถึงแม้ว่าท่านจะนอนบอกว่าพอแล้วนะคะแต่มันก็ไม่ได้ดีสุขภาพเพราะว่าเวลาเราหลับเนี่ยกระดูกสันหลังเราอ่ะไม่ได้ราบนะคะพี่หน่อยก็จะมีอาการเอียงไปได้นะคะซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าหากจำเป็นนะคะควรนอนพอให้หายอ่อนเพลียหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะมีสติรอบคอบระวังลูกหลานดื่มอย่าขับง่วงหลับต้องถูกวิธีนะคะ เผลอนิดเดียวเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการทออ่องไกลโลกจนจบค่ะ
หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือว่าต้องการฟังเรื่องใดนะคะ ติดต่อเราทั้งสองคนได้ที่ Facebook ทอห่างไกลโรคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสาระดีๆ เรื่องสุขภาพกับเราทั้งสองคนนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับดิฉันนาวากาศตรีหญิงสุดใจชาประเสริฐ และนาวากาศโทหญิงดร.ภัทรพร ภัทรโยธินขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ